สวัสดีครับ Uncle Man นะครับ ผมมีไพ่อยู่ สิบห้า ใบนะครับ โอเค ผมจะให้ ผู้ชมเลือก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 ไพ่ไปใบหนึ่งนะครับ เอาใบไหนก็ได้ใบนี้นะครับ โอเค เออโอเค เอา ใบนี้จำไว้จำไว้จำไว้ เบอร์เก้าดอกจิกนะครับเก้าเสียไว้เสียไว้ตรงไหนก็ได้ โอเค อ่า เราอ่าสับก็ได้ อ่าอ่าโอเค เราจะมาวางไว้อย่างนี้นะ อืม โอเคนี่ โอเคนะเอาไว้เอาให้ให้หมดให้หมด เอ่อให้ให้หมดให้หมดโอเคอย่างนี้ อืม อ่า อ่าเมื่อกี้จำได้ไหมเบอร์นี้เบอร์อะไรนะ เมื่อกี้ที่ให้ผู้ชมดูอะเบอร์เก้าดอกจิกใช่ไหมเออเก้าดอกจิกยังไม่ถึงเท่าไหร่ มาดู Happy Ending The Queen Four Queen โอเค เขาทำได้ยังไงใช่ไหมครับ โอเค ตอนนี้เราหา four Queen มา เราจะเอาเอา โฟร์ A โฟร์ King โฟร์ อะไรก็ได้นะครับ เอาสี่ตัวมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ random card ที่ อะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะ โอเค นี่นี่นี่ นะครับใบใบใบที่สองนะครับ ใบที่สองจากข้างล่างของตัวนี้นะครับ เออ จากนั้นเสร็จแล้วก็เอาไว้ข้างบนนี้เลยนะครับ เอาไว้ข้างบนของ ของกล่องเนี่ย อ่า จากนั้นเสร็จเราก็บอก เออเราก็บอกว่า อ้าว ผมจะให้ผู้ชมเลือกไปใบหนึ่งนะ เวลาเลือกนะครับ ให้มันเกิน มันให้มันเกินตัวนี้มาก่อนนะครับ ให้มันเกินตัวนี้มาก่อน โอเคผู้ชมเลือกไปใบนี้ จากนั้นเสร็จนะครับ เราเราจะเอามาอย่างนี้นะครับ เราเราจะเอามาเก็บเนี่ยยังไงแต่เราจะเก็บไว้สองใบนะครับสองใบ two card two card under here you have to อ่า you see อ่า like this โอเค like this แล้วก็มาใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปตรง ตรงสองใบสุดท้ายเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วปุ๊บไปเลยอ่า like this and shuffle one two only only two จากนั้นเสร็จมา นับนะครับก็ก็ลงไปนะครับ ลงไปจากของตัวเองก่อนนะครับ เอา own first เออนับลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นับลงไปจนหมดนะครับ เออ โอเคอืม ตึ้งตึ้งโอเค นับลงอีก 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 <laughs> เออ อืม อ่านับลงไปอีก นับลงไปอีก <laughs> เออ เออ นับลงไปอีกจนหมด <laughs> จำได้ไหมเมื่อกี้นี่ ที่ให้ดูอะเบอร์อะไรนะ เบอร์เก้าโพแดงใช่ไหมเออเก้าโพแดง แล้วสิ่งที่มันมหัศจรรย์คือ นี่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  queen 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 four queen the happy ending.